ไหนกัน
แป๊บนึงครับเก็บของกันได้ไหม
หน่อยก่อน
ง่วงนอนแล้วเนี่ย
เปิด stream
เอามาแล้ว
ปืนหายหมด
คิดว่าบ้าก่อนเลย
ยูทูบ
กำลังถือว่าบ้าเลย
พี่โอมทักไปไม่ตอบเลยอะ
เฮ้ยเซ็ตพัน
เปิด stream เล่นอะไรเงี้ยเวลาของ
ตรงไหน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 
ซีโมซีโมซีโมสองพี่โอมซีโมสอง
เพื่อน stream อยู่
มาช่วยหน่อยเหี้ยเซ็ตพันลง
ลง
แล้วไหนพี่
โซนหนึ่ง
ช่วยหน่อยซีโมสองพี่
อะไรนะซีโม
โซนหนึ่งมาช่วยหน่อย
โซนคน
โซน โซนสอง
เอาอ่ะ
สองมาช่วยหน่อยอัดลง
ซีโมอ่ะ
กูบอก safe zone มึงอะไรกันวะเนี่ย
มุกไม่ขึ้นเพราะมันไม่ได้ยินกัน
ลงอะไรเนี่ย
กูติดบั๊กไอ้เหี้ย
ออกมาได้ออกมาได้ผมก็เกิดตรงบั๊ก
ฟอร์ดดีกว่า
ออกไปไม่ได้
ผมลง safe zone
แต่ลงมาซีสโมแล้วเนี่ยไม่เห็นมีใครเลย
ทำไมจะไม่เห็นมีใคร
ลง
ตรงไหนใครบอกให้ไปช่วยสถานไหนตรงไหน
โอ้ยไม่ช็อต
โอ้บ้าบ้าบ้า
แทบฉี่
สโมสองใช่ไหม
ครับผม
ฟอร์ดดีกว่าฟอร์ดมั้งครับฮัลโหลครับ
ตึกนั้นเยอะตึกนั้นเยอะตึกที่เพื่อนขึ้นอ่ะมีคน
มีเหรอ
มีกำลังขึ้นอ่ะ
เล่นอะไรอยู่
ลงซับอะไรพี่
ไหนสโมสองไม่เห็นมีอะไรเลย
อะไรวะ
อีกตึกนึงใช่ป่ะ
เพื่อนมีคนเนี่ย
ไม่ลงเลย
ไม่บอกให้ลงซีสโมกันเลยนะน่ะ
อูมีคนอูมีคน
ไม่มีคนเลยตึกกู
สองเปล่าเล่นไหม
ตึกผมว่างครับตึกผมว่าง
ซับไหน
ฟอร์ดสองไหมฟอร์ดสอง
User was moved to your channel.
ที่สอง
User joined your channel.
แล้วเพื่อนไปลงซีสโมกันเพียบ
เออ
ก่อนสองลงเลย
เมื่อกี้เห็นใครเล่น safe zone สอง safe zone สอง safe พันลงอ่ะดู
ผมว่าลงแบบนี้ก็อิ่มดีนะ ไม่มีเถียง
safe zone สอง
Joined your channel.
เออไม่ได้ยินซีสโมสองกันเด้อ
บอก safe zone สองก็ไปทำ ทำไม เลย
User joined your channel.
ประเทศมีคน
ตาดูอะไรวะ
ลง
ลง
ลงมาดิซีสโมอ่ะ
ซีสโมอะไรเอ่ย
สอง
ออกมาลงซีสโมสองนะไป
ฟอร์ดสองก็ดี
ตกลงลงไหนกันเนี่ย
เพื่อน
ฟอร์ด
ปอดสอง
เออฟอร์ดสอง
อ้าวใครบอกซีสโม
ล่างตึกตัวหนึ่งพี่ล่างตึกตัวหนึ่ง
ได้พี่แล้ว
งงเลย
เฮ้ยเพิ่งเก็บของ
ปอดสองเลยก็ได้ปะ
ยังลงซีสโมกันอยู่เลย
เฮ้ยใครเน็กมาใครเน็กมา
เน็กมาไหน
นี่หลังบ้านใหญ่หลังบ้านใหญ่
อ้าวนั้นก็ย้ายมาปอดสองเลย
มาดิ
มา
ก็เนี่ยปอดสองอยู่เน็กเนี่ยปอดสองเน็กเนี่ย
ไล่มาไล่เน็กกันดีกว่าวันเนี้ย
ผมเก็บAR ไม่ใช่
เฮ้ยเน็กมันอยู่บ้านหลังบ้านสองชั้นหลังบ้านสองชั้น
ป้อมตำรวจ
วิ่งไปแล้ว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 
พี่ไม่มีแขนลงหน้าตึกพี่ไปดูทางขึ้นหน่อย
มาดิปที่สองมาดิมาดิ
มาเก็ตมีคน
ไอ้ที่หาแผ่นยิงกูเฮ้ยเพื่อนไปดูเหรอวะไม่ใช่มาร์เก็ตอ่ะ
เฮ้ยเลตลองเลตลองเน็กเลตลองเน็ก
เฮ้ยย้ายมารวมกันปอดสองเร็ว
เพื่อนอะไรวะเนี่ย
ปอสองแล้ว
อย่าโวยวาย
ปอดสอง
ไปเลยไปเลย
ตายว่ะมันที่หลัง
ยิงดิยิงดิเออ
หลังมาร์เก็ตเลยเอาหลังมาร์เก็ตหน่อยเร็วเสือ
หลังมาเก็ตหลังมาเก็ต
กำลังไป
เก็บโล่ว่ะ
เดี๋ยว
ของกระจายไอ้เหี้ยของแตกแตกเต็มมาหลังมาเก็ตอะยิงแตกไป
เพื่อนยิงตายยิงหลอกเจ็บเลย
พอหลังมาร์เก็ตหน่อย
หลังมาเก็ตหน่อย
เฮ้ยเหี้ยโป๊ไว้เหี้ยยิงไม่เปลวมืดเลยเกิดเต็มเลย
เก็ตหลังมาเก็ต
เฮ้ยบนตึกโป๊แน่นอนเลย
เกือบตาย
เฮ้ยวิ่ง
โอ้เซ็ตพันอยู่
หน้าหน่อยเพื่อนต้องเผาโรงเรียนเราเพื่อน
โอ้เซ็ตพันสองตัว
อยู่ไหนอยู่ไหน
เจออะไรเจออะไร
ช่างแม่งลงขอสองไปเลย
เฮ้ยฟอร์ดสองในโพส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 แค่เน็กในโพสแค่เน็ก
ขอสองขอสอง
ปล่อยปล่อยมาปล่อย
ฟอร์ดสองในโพสแค่เน็กในโพส
เพื่อนไม่ทำที่อะไรอยู่วะ
เอาไอ้เหี้ยโอ้โหเอามันตาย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 
ก็นายมา
เฮ้ยใครช่วยตายตั้งแต่ตาย
เร็ว
คือของพี่ต้องรู้ว่า
9ระวัง
ไก่เก็บของพี่อะ
หลังโอ้ยมึงเล่นบ้าน
เยอะนะเยอะ
ดันมาช่วยหน่อย
บ้านใหญ่หนึ่งบ้านใหญ่หนึ่งตายบ้านใหญ่หนึ่ง
หลังมาเก็ตอะดันมาช่วยดี
User disconnected from your channel.
ใครเขาขึ้นไปบนตึกไว้อะเต็มเลย
เร็ว
บอกช่วยบ้านใหญ่หน่อยไม่มีใครช่วยเลย
มาแล้วเนี่ย
เนี่ยเก็บของแล้วเนี่ยรถถังอ่ะข้างบ้านใหญ่อ่ะ
เห็นแล้ว
เลยดิจุดเกิดจุดเกิดหลังบ้าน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 
สวยสวย
ไอ้เหี้ยเพื่อนไม่
มึง
โอ้โหเหี้ยกูแตก
ยิงมาหน่อยเพื่อน สวย เล่นความ19ผมนะ
ตายตาย
สวยครับสวยต่อไป
ตรงเต็นท์อ่ะดราก้อนอ่ะสองตัว
ตายแล้ว
บ้านใหญ่แตกอ่ะ โอ้ตายว่ะ
ตายตาย
ตาย
มาไงเลยสัตว์
ไงล่ะไอ้สัตว์เจอกู
เจอกูไปมึง
ใครที่ตายเนี่ย ใครที่ตายหลังโพสอะหลังโพสอะใครตาย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ผมตายหลังอูพี่ผมตายหลังอู
บ้านใหญ่ตายไหมน่ะ
ตายเต็นท์นะครับดราก้อนอ่ะ
69ผมอ่ะหน้าบ้านใหญ่ใครจะเก็บนะ
User disconnected from your channel.
ตรงรถถังอ่ะ
หลังโพสนี่อยู่
แล้วก็เซ็ต
โอ้ยหลังบ้านใหญ่เต็มเลย
ตายตรงเต็นท์นะครับดราก้อนอ่ะ
ก่อนนี้ก่อนได้ป่ะ
ไปยิงมันก็
ดิดเลยมันดิดเลย
รีบ
เต้นประกันเส้นหนึ่งอ่ะ
เออไปดิรีบไปดิไปดิ
ผมหลังอูเว้ยของผมหลังอู
หัวหายไปดูหัวนึงไปดูดิ
บ้านใหญ่ใครได้ยิงบ้านใหญ่นี่
ดูหัวดิดูหัว ไปดิดูหัว หัว
หัวอยู่ไหน
ดิดเลย
ไหนพี่ต้น
อันนั้นของเพื่อนนะของเพื่อน
ไหนอยู่ไหนอันนี้ไงเจอแล้ว
ที่อยู่ข้างประตู ก็เก็บ69
เฮ้ยเจ็บ69นะ
มาเก็บ
เต็นท์ของใครขอยิงหน่อยนะ
เพื่อนร่วงเพื่อนร่วง
ป่านนท์ว่ะฮัลโหลฮัลโหลมาหลังมาเก็ตเลยฮัลโหล
หลังมาเก็ตหลังมาเก็ต
แล้วพี่กำลังดันไป มีใคร
อยู่ไหนหลังมาเก็ตอยู่ไหน
เอารอบสิ
สวยสวย
เฮ้ยมาช่วยหลังมาเก็ตหน่อยมาช่วยหลังมาเก็ตหน่อย
เอาดิเอาดิ <laughs>
ก่อนไป ดันไปนู่นแล้วดันไปนู่นแล้ว
เออ
ไอตัวไอพีอ่ะ
อยู่ไหนวะ
เข้าไปมาเก็ตแล้ว
ลงเลยลงเลย
แต่
ที่สอง
อะไรวะ
เอาคนที่แจกตรงเต็นท์นี่ใครมายิงมาจากตรงไหน
ในโพสในโพสในโพสไก่นี่ในโพสกันหน้ามาเก็ตนะ
อูนี้อูนี้อูนี้
ของผมหน้ามาร์เก็ตนะ
อยู่บ้านใหญ่มาอยู่ในบ้านใหญ่นะตัวเนี่ย
โอ้ยเหี้ยดิส สัตว์แคนเน้นดิสหนีเก็บของดิสไอ้เหี้ยควยก็ไปเถอะ
คนเหี้ยใช่เหรอ
น่าเอาดราก้อนผมไปอ่ะ
แต่มาเก็บ
เลด
นี่ไงแม่ง
ใจเย็นๆใจเย็น
โอ้พี่ตาช้าไป
ขอบังเกอร์นะพี่ขอบังเกอร์
กูวิ่งเข้าไปชาร์จแม่งดิสไปไรเหี้ยดิสต่อหน้ากูเลย
โอ้ตายพี่ตายพี่ตาย
เฮ้ยอย่าแจ๊ะอย่าแจ๊ะเกิดอย่าแจ๊ะเกิดอย่าแจ๊ะเกิด
เอ้า
อย่าแจ๊ะหนูสี่เกิด
พี่ตาพี่ตาไปเก็บของหลัง market ให้
หลัง market หลัง market หลัง market ดากอนวิ่งมาหลัง market ดากอนวิ่งมาหลัง market ใครวะ
ดากอนอยู่หลัง market ยิงผมแตกแล้ว
ตอนนี้มันกระจาย
โอ้
ใหญ่มันก็มีใจเย็น
เก็บก่อนเก็บของเพื่อน
ผมแตกบานเลย
เฮ้ยเพื่อนขอเพื่อนหน่อยเพื่อน
นี่ตายหนึ่งแล้ว
บานเลยหลัง market ของผม
เติมตายตายตายแล้วก็เคลียร์หมดเลย
โหลไปช่วยบ้านใหญ่หน่อยดิ
เนี่ยมาเลยผมเคลียร์เน็กไป2ตัวแล้วเหลือ2ตัวเท่านั้น
เฮ้ยกำแพงรั้วหน้ามีกำแพงรั้วหน้ามีกำแพงข้างหน้ามีกำแพงข้างหน้าออปติมัส
บ้านตู้เย็นมีบ้านตู้เย็นมีบ้านตู้เย็น
เอ้าไอ้เหี้ยเจ๊หมูเอ้ามันเจ๊ไม่ตายวะเฮ้ยเหี้ยมันปิงอ่ะ
ในบ้านตู้เย็นมีในบ้านตู้เย็นมี
เอ้ยอย่าแจ๊หนูสิอ่ะมันปิงไอ้เหี้ย
บ้านตู้เย็นมี
กูยิงเหี้ยเต็มหัวไม่ตายวะ
มาช่วยบ้านใหญ่หน่อยดิ
เอาเพื่อนไม่เข้าว่ะโอ้โห
ออกไปข้างนอกแล้ว
แม่งปิงไอ้เหี้ย
ตายเพื่อน
ปิงโชว์ใส่
เก็บของตรงนี้ผมไป
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
จะยิงกูทำคุย
เก็บเลยเก็บเลยระวังระวัง
แม่งปิงใส่หน้ากูเลย
เอ้ายิงไม่ออก
เอารูดอะไรยังไม่ได้รูดเลย
เห็นยิงกันเองอ่ะ
ยิงกันเองบ้าอะไรเมื่อกี้ผมเดินออกมาปั๊มยา
ใครอยู่บ้านตู้เย็นน่ะหลัง market มี5ตัวหลัง market 5ตัวโดดข้ามไปบ้านตู้เย็นแล้ว
ยิงผมตาย
คิดว่าทำถูกเลยเหรอฮะคิดว่า
รีบลงเลยเอาของมาให้อยู่ลงมาเลย
กำลังเล่นใจเย็นครับ
เล่นแต่ใจร้อนเลยไม่อิ่ม
ใจเย็นใจเย็น
เน็กลงมาแล้ว
เหี้ยไอ้เหี้ยปื้มไม่ตายไว้สัตว์ยิงกดหัวแม่งค้างที่แม่งปิงไอ้สัตว์ที่แม่เย็ดปื้ม
ตรงนั้นเคลียร์ยังวะตรงเฮลิคอปเตอร์
ใครยิงอย่าแจ๊ะหนูสิได้อ่ะมันมีของกู3เซตอ่ะอะก้อนอ่ะยิงแม่งทีเทียวมันไส้ยี่ปื้มอ่ะ
ฮัลโหลมาช่วยหน่อยฮัลโหล
ฮัลโหลมีไก่ไปเก็บของแล้วตรงบ้านตู้เย็นอ่ะฮัลโหล
ค้างว่ะ
โอ้โหของกูของกูของกู
โอ้ยเกิดเต็มเลยเฮียหลังแถวหลังบ้านตู้เย็นอ่ะ
เต็มเลยไอ้เหี้ยนี่ไงนี่ไง
เต็มเลย
เนี่ยยิงตายแล้ว
โอ้เพื่อนเก็บของไม่ให้เลยอ่ะ
เฮ้ยหลังบ้านตู้เย็นเต็มเลยออกวิ่งออกมาวิ่งออกมา
มาร์เก็ตอยู่หลังมา
เรียบร้อยครับผมยิง
หลังบ้านตู้เย็นเต็มเลยวิ่งออกมา
พี่ผมกลับบ้านแล้วนะสวัสดีพี่
ที่ว่าถูกเลยกูอ่ะ
ก็นายยิงเพื่อนอะ
คุย
โอ้ตายเลย
คราวนี้ก็ตายกันหมดเอาดิเออฉลาดโคตรเลยมึงอะ
โหลเต็นท์ยังไม่เคลียร์เลย
เต็นท์เคลียร์แล้ว
เนี่ยเคลียร์เต็นท์
ไม่เคลียร์เนี่ยวิ่งวอนเต็มเลยเนี่ย
เต็นท์พวกเราเยอะนะ
ตายแล้วตายนะหลังมาเก็ต
เนี่ยมันหลัง market เต็มเลย
รับผิดชอบได้
ก้าวเป็นคนเรียกอะ
โอ้โหสะพายมันพักเลยเนี่ย
มังกร
ไอ้เหี้ยนี่มันตายยากว่ะ
มา safe สองเลยมาเอาของคืน
ไอ้จีแม่งเหมือนโปรเลยเหี้ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ยิงโคตรแรงเลยสัตว์
ลงมา
User left your channel.
ที่อยู่หลังป่าเนี่ยตรงนี้ตัวนึง
กูไม่เอาหรอกไอ้เหี้ยมึงคิดถูกแล้วที่มึงยิงกูอะกูไม่เอาของหรอก
เห็นยิงเพื่อนอะ
มึงไม่ได้ยิงเลยไอ้เหี้ยมันน่ะยิงไอ้เหี้ย
โหบ้านตัวเองกำลังจะช่วย
มาแล้วหลังบ้านตู้เย็นหลังอู่อะหลังอู่อะ
โอ้ย
แตกยังอีกตัวนึง
ดันมาแล้วโหล
ฮัลโหลขอยาคือบอลนึงนะ
หลบก่อนเพื่อนหลบก่อนมันมาแล้ว
มาแล้วมันมาแล้วช่วยกันดักหน่อย
กูตาย
นี่ไงแคนทำไม
จุดเก้าตายอีก
ก็ซื้อของแป๊บ
โอ้ยเฮ้ย
หลังกงไม้มังกร
User disconnected from your channel.
ทำไมไอ้ต้าไม่เปิดไมค์วะ
หลังป่าเต็มเลย
ถ้าอย่างนี้ เล่นเพนเล่นเพนดีกว่าไหมเพนเล่นง่าย
เออเพนไม่
อ๋อเนี่ยผมว่าแนะนำเพนนะ
นำมาแล้วมันนำมาแล้วเพื่อนใครตัวเปล่าเนี่ย
ไปแคมป์สักหน่อยปะล่ะแคมป์แล้วไม่ให้มันตีปะล่ะ
เออแคมป์ไหมแคมป์สักหน่อยไหม
ต้องลองไปแคมป์ตึกฟอร์ตี้ป่ะล่ะ
ปอตตี้
เออแคมป์ตึกฟอร์ตี้อ่ะ
ในความเห็นของเนี่ยว่าเพนน่ะเล่นง่ายแล้วเราก็ยังพอคุมกันได้ นะ ใครคิดไง
จะล็อกกี้ก็ได้แล้วแต่แคมป์โพสอ่ะ
เออเอ้ยโพสจำนวนเราก็ไม่ใช่น้อยนะโพส
เอ้ย ก็ สไปไงสไปมันจะฟักเกอร์ไง
แตกอ่ะ หมดเนี่ยมันตีไม่แตกอ่ะ
เข้าใจคำว่าสไปมันจะฟักเกอร์โผล่มาปึ๊บ แบบมันตีอยู่ใช่ไหมมันเหลือคนน้อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็โถมออกมาเลยปึ๊บเคลียร์เสร็จแล้ววิ่งเข้าต่อ
เอาไงเซิร์ฟไหน
แป๊บนึงนะเตรียมของเลยเตรียมของลงเลยใครที่อยู่ฟอตตี้กับดิสก็ได้นะ
โอ้ยหัวร้อน
โอ้เมื่อกี้ยิงแตกหลายตัวเลย
ก็เอาเคทีทองด้วยปะเคทีทอง ไปเป่า
พี่ก็เอาไปเอาเป็นโบอ่ะ พี่มันน่าจะมีเคทีเซตพันนะ
เออมึงเคยป่ะที่มันมีไซก้าเซ็ตพันอ่ะ ไอ้เป็นปืนเซ็ตพันอ่ะไอ้ปืนเนี่ยปืนขาอะไรอย่างเซ็ตพัน
User was moved to your channel.
ไม่
แต่พี่ไซก้าเล็งได้นะ
ไอ้นี่ไงเป็นซองอ่ะมันคล้ายๆเดดพาราโดอ่ะ ที่แม่งเป็นเซ็ตพันอ่ะเซ็ตพันอ่ะ ไอ้ซองคล้ายๆเดดพาราโดอ่ะแต่มันเป็นเซ็ตพันนะไอ้อ่ะถ้ามึงเอาเป่านะโอ้โหสัตว์เม็ดเดียวล่วง
ขี้แตก โดนหอยโดนตัวก็ตาย
ไอ้บิวยังอยู่เซิร์ฟเดิมไหมบิว
ไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย เด็ดแม่มึงตายก่อนกูอีกไอ้สัตว์
ฮัลโหลเล่นไหนกัน
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดู ออกมาเลยออกมาจากเพนบอลไอ้ฟอตตี้เลยเดี๋ยวดูเซิร์ฟเร็วลงกันอีกที
เมื่อกี้รอดกันไหมฟอร์ตี้
กูอยากรู้คือพี่โอมเขาไปไหน
รอดกันไหมฟอร์ตี้เมื่อกี้
เนี่ยเพนบอลเนี่ยเพนบอล19คน2เซิร์ฟเลยมันจะเอาไหม พอหน้าตีกันอยู่นะ
เอาดิพี่ลงพร้อมกันเลย
ผมว่าอยากแคมป์บอลนะ
เล็งไว้ เล็งอยู่เพนบอลหนึ่งอ่ะพร้อมแล้วบอกทุกคนนะลงพร้อมกันเราจะไม่เสียของนะ
ไม่น่าเปิด stream เลยกูเปิด stream แล้วแหลกที่ผ่านเลย
ผมดู stream พี่อยู่เนี่ย
พี่ตาจะปิดยังไง
นะ
พี่จะปิด stream ยัง
พร้อมยังเพนบอลหนึ่ง
ปิด stream FPS กูเหลือ100เดียวอ่ะ
ลงแล้วอ่ะ
ลงแล้วปะ
User left your
เพนบอลหนึ่งนะ
เนี่ยผมดู stream พี่อยู่เนี่ย
เพนบอลหนึ่ง
จะเห็นว่าเสียงไมค์พี่มันเฮี้ยมากใช่ไหม
เป็นบอลหนึ่งนะเป็นบอลหนึ่งนะ ลงเลย
โอ้ยเหี้ยเต็มเลย
เอาเต็นท์ที่ว่า
ทางนี้หน่อย
เดี๋ยวมาเล่นนะรอไปนึงเดี๋ยวมาเล่นไปนึง
มันจะหนีแล้วหุบเลยหุบหาเลยจะหนีมันจะหนี
พี่โอมกว่าจะมา
หุบเลย
ถอยดิเฮียมึงดันมาทำไม
อย่าแล้วนะ
ถอยดิถอยดิดิเลยดิเลย
โอ้ผมตายว่ะ
โอ้ยหลายตัวเลย
ตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เปิดการมันเอง
ลงไปละ
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง
มันอ้อมซ้าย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 
ยาก่อน
ตาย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 
ซ้ายซ้าย
ไอ้ตัดเก็บจากเอา ระวังระวัง ไม่เก็บยา
เราก็ทุกตัวเลย
มันจะล่วงหมดแล้ว ตึงไว้นะตึงไว้นะ
เอ้ย M1
แล้วมาเก็บดราก้อนกูไปยิงมาดิยิงมาดิ
ดันนี่ดัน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 
ไอรอนแมน
เทนหนึ่ง
มาดันมาดันซ้ายมาดันซ้ายมาดันอ้อมซ้ายมาดันอ้อมซ้าย ตาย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 
ระวังนะหลังเกิดอะสองตัวดิพี่โก
ตาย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 
เฮ้ยมีดันมีดันมีดัน
ศูนย์หมดว่ะศูนย์หมดว่ะขอศูนย์ขอศูนย์
เฮ้ยกระสุนหมด
ตาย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 
ตาย
เฮ้ยอะไรวะตายเอ็มเก้าอ่ะ
ขอแม่ขอแม่ไม่มีโล่ไม่มีโล่ไม่มีโล่
เฮ้ยน้ำต้องใครวะ ยืมหน่อยได้ไหมเนี่ย
มันดิดมันดิดมันดิดหนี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 
พี่ดำไปไหนวะ
บ้า AR หายอีกไอ้เหี้ยกลับ
โอ้ไอพี่ดำดิดว่ะ
ไว้หลังเข้า
เอาโอ้สวัสดีพี่สวัสดีนี่ไอพี่ดำไอพี่ดำอยู่ข้างหลังไอพี่ดำอยู่ข้างหลังไอพี่ดำอยู่ข้างหลังเฮ้ยไอพี่ดำอยู่ข้างหลังไอพี่ดำอยู่ข้างหลัง ฮัลโหลฟังพี่ดิฮัลโหล เนี่ยไอพี่ดำนอนดิดแล้วไอพี่ดำจะนอนดิดแล้ว ว นั่นน่ะนั่นน่ะข้างหน้าซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือเออนั่นน่ะตรงนั้นนั่นน่ะโก้เออนั่นแหละยิงมายิงมาไอพีดำวางอยู่ยิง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  เออไอพีดำตายพีดำตาย
มีแตก
ผมไม่ใช่เอพีดำไอ้เหี้ย
เหลือตัวนึงอ่ะเหลือตัวนึงอ่ะ
มันยิงได้ไปไหนเที่ยวเปล่าอ่ะ
เฮ้ยมันเหลือด้านใต้ตัวนึงทำอะไรอ่ะหัวพี่เดย์อ่ะ
แตกแล้ว
ในเต็นท์อ่ะ
เออของผมนะ
จุยดีผมยิงได้สไนเที่ยวเก่า มันแรงป่ะพี่
กลางเต็นท์ตัวนึงกลางเต็นท์ตัวนึงช่วยหน่อย
เฮ้ย
เก้า
ผมดีเออาร์
เฮ้ยมุมเต็นท์ข้างหน้าเนี่ย3-4 ตัวเลย
เนี่ยของกูนะใครเก็บ
ยิงตรงไหนตายบ้างผมก็ไม่รู้จำไม่ได้
อยู่อ่ะ
User joined your channel.
ลงมาเติมเนี่ยข้างหลังอ่ะ
ลงมาหน่อยลงมาหน่อย
อ่า
ไอ้ดันกลับไปมันมากันเยอะ
ผมลงตัวเปล่า
อายุกว่านี้ ไป
ขอ VS ขอ VS VS
แม็กซ์วะผมขอยืมแม็กกันนะ แม็กซ์วะ
ผมแล้วใครลงมาเก็บปืนผมไปเลยวะเนี่ย
ตีก็
พี่ใช่ไหม อย่าห่วงของก่อนมาแล้วไม่ได้ห่วงถือตัวไก่ที่มันเก็บมา พูดในวงกว้าง
โอ้โหเอาเยี่ยขวามาเพื่อนไม่ยิงขวาให้
ผมไม่มีของเล่นเลย
โอ้โห
มันโถมมาเต็มเลยซ้ายมือซ้ายมือฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายไอพีดีฝั่งซ้ายเอาโอ้ยโอ้ยอยู่โอ้ยอยู่ ระวัง
เติมใหม่นะ
เติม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  โคตรกระตุก
แตกอีกแล้ว
ผมกระตุกว่ะ
แล้วฟังกันดิ
มีคนแหลกอ่ะ
โอ้ผมโคตรแหลกกัน ดันมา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 
แต่ในจำนวนอย่างเยอะเลย
ตายเลยเหี้ย
เติมเลย